คุณ
5 โมงเป๊ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นณบัดนี้ค่ะ
4:45
เพราะเราว่าไอ้นายให้ความสำคัญ
หรือจะเรียกว่าเป็นมังกรเรืองแสงและเป็นตัวแรกของประเทศไทย
แกโทรหาผม3 ครั้งนะ
ทุกท่านอาจจะเคยได้ชมในตอนกลางคืนจะต้องมาตั้งไฟ ปิดไฟหมด ใช้ไฟที่เป็นไฟแบล็คไลท์จึงจะมองเห็นความสวยงามที่ประดับบนเรือนของมังกรตัวนี้แต่ในวันนี้ทุกท่านจะได้ชมเป็นขวัญตาครั้งแรกของประเทศไทยตัวแรกและตัวเดียวของเมืองไทยค่ะ
ชื่อกลับแล้ว
เราเรียกว่ามังกรเก้าเซียน LED เรืองแสงในตัวเองค่ะ ซึ่งตัวนี้สั่งนำเข้ามาจากต่างประเทศและมาประดับไฟนับเป็นแสนแสนล้านล้านดวงเพื่อมอบเป็นความสุขและอวยพรเป็นสิริมงคลให้แก่ทุกท่านในค่ำคืนที่วิจิตรและงดงามเช่นนี้
น้องดู3โต๊ะนี้เลยนะ โต๊ะนี้ถ่ายไปด้วยนะ ดูแลพิเศษ
และบัดนี้พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับมังกรเก้าเซียน LED ค่ะ มังกรเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจวาสนาบารมี วันนี้มาอวยพรแก่ทุกๆท่าน ถ้าสวยขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งค่ะ และเพื่อเป็นการรับโชคเป็นสิริมงคลตอนนี้มังกรทำความคารวะทุกท่านขอขอบคุณด้วยเสียงตบมือค่ะ สวยงามมากค่ะ มังกรเก้าเซียนคือมังกรเก้าไม้ผู้แสดงมี10 คนซึ่งอีกหนึ่งนกลินาจาที่จะล่อลูกแก้วมังกรจะได้นำลูกแก้วมาเพื่ออวยพรให้แก่ทุกท่าน สวยงามมากค่ะ มังกรจะมีทั้งความนุ่มนวลอ่อนช้อยและความคล่องแคล่วรวดเร็ว ซึ่งเป็นสัตว์แห่งเทพที่มีลักษณะพิเศษสามารถเหาะเหินเดินอากาศได้และลุยน้ำได้ และเพื่อรับความเป็นสิริมงคลด้วยเสียงปรบมือดังๆค่ะ ใครปรบยิ่งดังมากเท่าไหร่ก็ขอให้เฮงให้รวยตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่น นำชุดนี้ซึ่งเป็นชุดที่ยิ่งใหญ่พิเศษสั่งตรงมาเพื่อชาวขอนแก่นโดยเฉพาะเลยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจและรับโชครับชัยตลอดปีนี้ด้วยเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งค่ะ รวมทั้งที่อยู่บนอัฒจันทร์200 ปีด้วยนะคะ ใครยิ่งปรบมือดังเท่าไหร่ขอให้รวยเท่านั้น ขอบคุณมากๆค่ะจากใจของพวกเราคณะกรรมการจัดงานปี 2556 ที่ได้นำชุดนี้มามอบให้ และนักแสดงทั้งหมดจากสมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกรลูกเจ้าพ่อหลักเมืองขอนแก่นซึ่งเป็นลูกหลานชาวขอนแก่นของเราโดยการนำของท่านนายกสมาคมนะคะ ท่านมนูญสายทิพย์และควบคุมการแสดงโดยเฮียฮิมคุณสุรัตน์อมรพงกุลค่ะ
เดี๋ยวได้เพิ่มเดี๋ยวได้เพิ่ม